แหกยก สาม กาละแมร์อ้างกินอาหารเสริมแล้วจะหายซึมเศร้า ป่วยอะไรก็ให้กิน แหกยก สาม กาละแมร์โดนแฉอีกแล้ว ปมโฆษณาขายอาหารเสริมสรรพคุณครอบจักรวาล ล่าสุดอ้างกินอาหารเสริมแล้วจะหายซึมเศร้า ป่วยอะไรก็ให้กิน เรียกว่าเจองานเข้าแบบเต็มๆ และโดนแฉเป็นระลอก สำหรับพิธีกรคนดังกาละแมร์ พัชรศรี ปมโฆษณาขายอาหารเสริมสรรพคุณครอบจักรวาล ที่ถูกชาวโซเชียลนำคลิปมาแชร์ และวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น โดยมองว่าเป็นการโฆษณาเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นการกินแล้วหน้ายก กรอบหน้าชัด เหนียงหาย หนังตาตก กลายเป็นตาสองชั้น และยังมีคลิปที่บอกว่าช่วยเสริมภูมิต้านทานโควิด สิบเก้า และล่าสุดก็ได้มีการแฉอีกยกกับคลิปโฆษณาอาหารเสริมของกาละแมร์ ที่บอกว่าถ้าซึมเศร้าให้กินอาหารเสริมสองตัวนี้พร้อมกัน กินแล้วคุณจะเลิกซึม เลิกเศร้าเลยจ้า จะลุกขึ้นมาเลยจ้า สว่างสดใสวาบวาบเลยจ้า แล้วจะคิดเลยจ้า จะทำอะไรดี จะใช้ชีวิตยังไงดี หาเงินยังไงดี นี่กูจะมาเศร้าทำไมให้เสียเวลานะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณ ดิฉันไม่ได้เวอร์ค่ะ คุณต้องลองเลยค่ะและยังมีที่กาละแมอ่านคอมเมนต์ของคนดูบอกว่าแม่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ความดันเบาหวาน เจ้าตัวก็แนะนำให้กินอาหารเสริมสามตัว พ่อเป็นไตให้กินสองตัวนี้ ยืนยันว่าเบาหวานทานได้ ทุกอย่างทานได้เพราะไม่มีน้ำตาล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด